ใช่ไหมมันไม่ได้ได้อยู่
เนี่ยคุณวิ่งไปทำลาย
เฮ้ย
ทำไม
บ้านเลยเดี๋ยวกูจัดการเอง
ทำไมด่ามึงยาวเลยพี่เจ
ใครอะกูขอเหล็กของมึงมาถ้ามึงให้เกมเร็ว
แต่
ไว้ใจกูแล้วเดี๋ยวกูจะนาไอติบินฮะ
กู
เอาไอ้เหี้ยตัวมูเมนต์สามสกิลไอ้เหี้ยเจอะ
ไม่ได้วะเนี่ย
<laughs>
เออว่ะ
เชื่อใจกูเดี๋ยวกูนาไอติบินฮะ
เอาไปเป็นตุ๊กแกซะพี่เจ
ติ๊กกับสัวตุ๊กโตหรือตุ๊กแกโตมาจนแก่เหี้ยอะไรวะ
ตกโตตกโตตะแก
เอ๊ะ
จากจินคือจิ้งจกวะ
เฮ้ยเหี้ยใช่ใช่
ไม่รู้กูมั่วเอาเมื่อกี้ฟังจากมึงพูด
ไม่เตือนถูกนะเว้ยเพราะกูเปิดเพลงอยู่
แล้วถูกแล้วนายทาย
ตกโตคือตกแก
แป๊บนึงนะ
ตกแกมันจะตกโต
บ้านนั้นแม่งหนาเกินบ้านนี้แม่งบางเกินบ้านนั้นแม่งไม่มีเหี้ยเลยโอเค
เอ้ามีคนโดนหอกกูตายโง่แท้ๆ
ปาน ขอบคุณมากที่บูธกูอยู่ถึงบ้านมึง ช่างใจดีเหลือเกิน ขอบคุณมาก
ตายเลือดกูเหลือสิบหน่วย
ปานสนีรูปแบบที่หนึ่ง
เฮ้ยมีคนไทยว่ะ
ใครวะ
แสบ
เย้ย
อนุดามิ
อี
ตายสองสองคิวสอง stack สอง stack มึงวิ่งหนีกูไม่ทันไล่ชา
วะ
สาม stack ใครวิ่งเข้าบ้านกูพี่เจบอกว่าตัวดำๆอย่างนั้น
กูกู กูกำลังทำลายบ้านอยู่เออกูเชี่ย แล้วกูตายไม่ได้ด้วย เชิดแมน
ขากู
แล้วสายกูเป็นสายที่ตายง่ายมากง่ายแบบง่ายชิบหายไอ้เหี้ย
งั้นไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วพอพอพอเดี๋ยวมึงถ้ามึงจะเข้าบ้านเดี๋ยวค่อยเข้าพร้อมกับกู
ได้ได้ได้ คือกูอ่ะแล้วด่านเนี้ยจะไหมว่ามันไม่กว้างเว้ยคือมันมีรูตลอดเวลากูพุ่งปุ๊บกูได้เตรียมล้าโลกนี้เลยอีหนึ่งอ่ะ
รู้จักแสบไหมใช่ พ่อมึง
<laughs> เชี่ยกูชอบอ่ะ แต่ว่าไอ้เชี่ยจริงได้เย็น เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยคนไทยเราโด อุ้ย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 เจเจอย่าทำกันไอ้เชี่ยอันตรายมาก อู้เหี้ยเกือบตายแล้ว
ต้องเล่นแล้วมองหลังดีๆวะ
แม่งจะไม่ได้ตายเพราะโดนฆ่านะตายเพราะตกตายเองเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าขอบคุณที่วิ่งมาปั๊มดาบให้ชอบจริงๆคนแบบนี้
เฮ้ยมีคนแคมป์เจนครับ เนี่ยผมไม่เกิดเลยมีคนแคมป์เจนน่ะ ผมไม่มีของเลยตอนนั้นทู
พี่เจ
เอาอะไร
ไม่ต้องดีกว่า
เป็นยังไง โอเคคำนวณระยะถูกอยู่คำนวณผิดปุ๊บนี่กูได้ไปต่างโลกแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าระยะพุ่งกูอ่ะมัน
งั้นงั้นเอาสีเหลืองออกเลยแล้วกัน
อยู่ประมาณ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอันเนี้ย
ไม่รู้จะเก็บไปทำไมละ
เอา up damage กับก่อนเลยเนาะ
เอออัพเลย
กูทำของคนให้อยู่ละถ้าพวกมึงพวกมึงแค่กันกันให้กูพอละ แต่สู้อ่ะ
สีเหลืองไปละสีเหลืองบินไปละ
มันแค่สีฟ้าดิ
อืม หาสแต็กนี้ยาวๆเลยละกู เดี๋ยวเรา
แฮกเกอร์โปรไทฮาร์ดโอเรนแฮก มึงแฮกเหรอ
<laughs>
อะไรแฮวะ
กูเนี่ยแหละ
เมื่อกี้ไม่แฮก
เฮ้ยมันด่ากูรู้จักแสบไหมพ่อมึง
อืม
อ่าเจเดี๋ยวกูมา
เที่ยว
ได้
กูสาพิมพ์กูกู
ขอให้โชคดี
เฮ้ยไม่ได้ว่ะบ้านน้ำเงินไม่ได้กันระเบิดแล้วไม่รู้ออกซิเดียมซ่อนข้างไหนเปล่า
อ่าข้างในมันเป็นบล็อกบล็อกอันนี้บล็อกหินกูเคยกูกูกูส่องมาแล้ว
ออกมาแล้ว
กูใช้เอ็กซเรย์ของไอ
งั้น รีบอัพก่อน damage ให้เยอะๆหน่อยก็ดี จะได้เข้าไหว
กูใช้เอ็กซเรย์ของซูเปอร์แมนส่องละกูเห็น หินเลย มันนูอยู่อยู่นู่นว่ะ อยากวัดระยะนะแต่ว่าเสี่ยงชิบหาย <coughs> เอาชัวร์ดีกว่า
ผิดบ้านนี่หว่า
เดี๋ยวบ้านน้ำเงินบ้านเดียวละ
ใช่
บ้านคนไทย วิ่งหนีเลยวะ
อืม
สงสัยหน้ากูเหมือนพ่อ <laughs> เฮ้ย แหม
เออ
แหมต่อยตูดมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ถ้ากูพุ่งไปตรงนั้นกูจะตายไหม ก็อยากเดินทางไป ใช้ได้อยู่ เล่นอย่าอย่าเล่นอย่าเล่นแบบกลัวดีกว่าเล่นแบบกล้าๆเลยดีกว่า
กูกลัวดีไอ้สัตว์จะได้ไปตาย <laughs> เล่นแบบกล้าๆวิ่งกูไปตาย
เจใช้ประโยคผิดนะ
<laughs>
ไอ้ถูกแล้วเราต้องเล่นแบบห้ามกลัวดีวะ
กูเปล่า
ความกลัวทำให้เราพ่ายแพ้นะเว้ย
มึงรัก ดีนะ
มันเล่นทำกับดักว่ะ
เฮ้ยกับดักทำงาน
อืมไม่เป็นไรกูต่อบล็อกปิดไว้แล้ว ไม่มีเสาด้วยมึงเล่นเสา เปิด enchant หน่อยดิ
เออไม่มีอ่ะกูเดินเก็บเพชรแล้วกูเพิ่งอัพไอ้เกาะไปอ่ะ
ไม่เป็นไร
อยู่สี่เมตรน่ะต้องหาอีก
กูอยากได้ enchant จะได้ยินไว
สรุปเป็น มึงจะเป็นชาร์จอะไรอ่ะรันสเตลอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิเบอร์เซอร์อ่ะ
ไม่เอาหรอกกระจอกไอ้เหี้ยเอา enchant ที่มันทำให้แบบผ้ามันตายไวๆดิ
อืม <coughs> วอยไง
ไวเพชรป๊อป
อร่อยเลยเฮีย
มี farmer ด้วย
เนี่ยครบละ เป็นชาร์จละ เชี่ยกูเลย
อ่ะเอาเอามาเล่าป่ะใครจะเอาอ่ะ
ได้ก็ดี จะให้หัวกิวดีกว่าให้หัวกิวไปไปไปบู๊ดีกว่า
เออให้เขาดิเขาอุตส่าห์ฆ่า น่ะให้เขาไอ้นี่ไปเบิร์ดสุดๆไปเลย
ไม่หรอกตอนแรกกูจะบันไซไง
มึงมึงเลิก
ทำไมวะมึงรู้ว่าบันไซแปลว่าอะไรอะ
บอนไซต้นไม้จิ๋วแท้
เฮ้ยเฮียนี่ดูดี
เออทำไมอ่ะ
<laughs>
ระวังตายนะจับ
กูมูเป็นสูงอยู่แล้วไม่น่าตายง่ายหรอก
ประมาทก็ดีนะ
การไม่ประการไม่ประมาทเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเว้ย
ฮะ
<laughs>
<laughs> กลัวไม่ใช่ละ
ใช่ พระเจ้าเคยตรัสไว้ว่า
ถ้า พระเจ้าเคยตัดเหรอวะ
ใช่
มันอยู่ในไบเบิลพี่เจ
<laughs> ทำไมเป็นเพื่อนกูไอ้เหี้ย
คัมภีร์พี่เจเหรอโอ้เผาทิ้งเหรอ
เพื่อนไม่หนีเหรอตายแล้วนะเพื่อน
โอเค
ดูหัวหน้าพวกเราเด็
ปานตะวันรูปแบบ
เฮียเขาสู้อย่างไม่ถอยเลย
รูปแบบที่หนึ่ง พุ่งแบบสายฟ้าแล้ว ไปไปกูขุดให้แล้ววะ
ตีคนไทยเราไม่ต้องเล่นกูบอกเลย
ข้าว
<laughs> ไม่ต้องเล่น
หิวข้าวไอ้เหี้ยกูจะไปกินข้าวที่ปวดท้อง
<laughs> อืม รีบให้สุดๆละ